มาลูกค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กิ๊กกิ๊ก มาดัดขาหน่อย มาสักคิ้วหรือมาทำอะไรครับ ขัดดัดขาหน่อยนะ โอเค ทาครีมก่อนเราไม่ได้ดัดในน้ำเราก็ดัดแบบนี้นะลูกเนาะ กำกำ สบายไหม สบายไหมครับ อย่าคว่ำอย่าคว่ำปักสั่นคว่ำจะคว่ำถนัดด้านนั้นจะไปด้านนั้นตลอด จะไปด้านนั้นตลอดสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสาธุสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมมองกล้องด้วย สวัสดีครับคุณผู้ชมติดตามดูวิดีโอคลิปของยายและของบักแตงด้วยนะครับบักแตงมีช่องส่วนตัวมองกล้อง บักแตงมีช่องส่วนตัวแล้วครับชื่อ Brandon Junior ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากๆครับ นวดต่อ one two three ดัดขา แค่กำกำพอตัวมันไหลลงมา กำ โอ้โหสนุกสนุกดูปาก
อี
มอมมาก
อืม ปาก
อันนวดหน้า อันนวดเก่งเก่ง อันนี้ อันนี้จะมองแต่ข้างนู้น อันนี้ ไม่เอาจะคว่ำมองแต่ทางเนี้ยปิดไฟแล้วปิดร้านละ
<laughs>
โอเค bye bye
อืม
เก็บสรุป
อืม
เปียกทั้งชุด
บ๊ายบาย
ไปเดี๋ยวแม่เก็บนี่กัน
มองมองทุกอย่าง
สรุป มองทุกอย่างที่ขวางหน้า ไปตั้งกันโอเคต้องปูกันใหม่อพอลโลมา ทำเละไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมีลูกค้ามาสักคิ้วนะคะ ตื้อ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  ตื้อตื้อ อเมริกาจะปรับเวลา2ครั้งนะคะพอฤดู ครั้งนี้ครั้งที่2ในฤดูหนาวก็จะปรับฤดูหนาวกับฤดูร้อนนะคะ ฤดูหนาวเนี่ยเวลาจะยาวขึ้นถ้าเทียบกับเมืองไทยอย่างเช่นตอนนี้นะในมือถือธัญญาเนี่ยเป็นเวลา บ่ายโมง49แต่ถ้าเป็นเมื่อวานเนี้ย ก็จะเป็นแค่ก็จะเป็น บ่าย 2:49คือปรับให้มันถอยหลังมา1ชั่วโมงแล้วพอในหน้าร้อน ก็จะปรับกลับมา ที่เดิมงงไหม45เอานี่เลยไปแล้วนี่เร็วไปนิดนึงตั้งเร็วไปหน่อย บ่ายโมง49เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใหม่ ตั้ง บ่ายโมง49บ่ายโมง50แล้วล่ะตอนนี้ เดี๋ยวแขวน ประเทศไทยไม่มีการปรับเวลาแต่ที่นี่มีการปรับเวลานะคุณผู้ชมก็ดีเนาะ คือกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้5 โมงก็จะมืดละ เพราะถ้าไม่ปรับนะคุณผู้ชม พอเข้าฤดูหนาวเนี่ยจะมืดเร็วอย่างปกติธัญญาเคยเดินจากัวหน้าร้อน6 โมงเช้า6 โมงครึ่งสว่างแล้วแต่ตอนนี้7 โมงยังมืดอยู่เลยแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย7 โมงกว่าแต่ถ้าปรับเวลาล่นเข้ามาถอยหลังเป็น1 ชั่วโมงก็กลายเป็นพระอาทิตย์ขึ้นเวลา6 โมงกว่าๆนะคะ โอเค I think it's perfect perfect ปิ้งปิ้งเอาเอียง ปั๊บปั๊บปั๊บป่ะ
The wrong time.
ปั๊บป่ะ ฮะ
The wrong time.
54 long time for what?
It's the wrong time.
นาฬิกา
Oh, it's behind one up.
It's 1:54 right now.
เพราะมันเปลี่ยนเวลาเมื่อคืน
ก็นี่ไง 154 เจมบอกผิดก็เนี่ย 154
ไม่ใช่ 154 มันต้องไปใกล้ๆเลข2
So it's
You got to go around another hour.
12.
I know, but I think this one is broken. Oh, what the?
No, you can't, honey. You got to do it from the back. You can't do it from here.
I know, I do from the back, but why it's like that? Maybe it's damaged. This one is doesn't move.
Bye.
Okay, bye. Have fun.
All right, drive safe.
Bring water.
Yeah, I did bring water.
โอเค ใช้มือปรับ แว่นก็ไม่ได้เอามานะ แขวนไปด้วย ช่วยพนักงานเขา ตลาดที่สองตลาดที่สองที่จะแวะแดด ตลาดที่สองที่จะแวะก็คือตลาดฟิลิปปินส์เพื่อที่จะมาดูปลาหมึก เดินไปทุกร้านก็จะต้องพกถุงเหมือนเมืองไทย ถ้าไม่พกเขาก็ขายให้ในราคา10 เซนต์นะคะ ถ้าไม่มีถุง Pacific Island ส้มน่าทานจังเลยอ่ะ นี่ตลาดฟิลิปปินส์ก็จะมีอะไรคล้ายบ้านเรานะคุณผู้ชมมีส้ม ฝั่งนี้ก็ มีแก้วมังกรไม่สวย มีมะละกอก็ดำๆเนาะ เข้าไปข้างในร้านข้าวแกงเหมือนเมืองไทยเลย น่ากินคล้ายๆกันแกงกะทิซะเยอะ ปลาเพียบ สารพัดปลาคุณผู้ชม อยากจะซื้อปลาธัญญาก็จะมาซื้อที่เนี่ยเวลาซื้อปลาทอดธัญญาจะมาซื้อที่นี่นะคะ อยากจะได้ปลา ปลากระพงแต่ว่าก็ไม่ค่อยมี หาไม่ค่อยมี ส่วนมากธัญญาจะทานก็คือปลานี่ คือซื้อไปทานเป็นประจำ ไปทอดกรอบทานนะคะเดี๋ยวดูซิมีปลากระพงไหมไม่มี นี่ปลาหมึกกองเบ้อเริ่มเลย ได้อยู่นะคุณผู้ชมปลาหมึกนี่ นี่ เอาซะหน่อย แถวแถว ได้ปลาหมึกมาแล้ว ในราคา4เหรียญ37 ประมาณ 1.4 พาว ครึ่งกิโลได้เนาะครึ่งกิโลอันหนึ่ง นี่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 แผ่นแป้ง2เหรียญ49เอาไปทำโร ตลาดฟิลิปปินส์ก็จะต้องมีมะพร้าวขายคุณผู้ชมนี่มะพร้าวอ่อน ลูกละ3เหรียญนะคะ ลูกละประมาณ100ขนุนนี่ ชิ้นนี้12เหรียญ ในราคาตามนี้ อันนี้สวย วันนี้พอลโลลองแครอท ผสมน้ำแครอทต้ม อ้าว ลองสิ โอ้โห
Mm.
ขนาดนั้นหน้านิ่ง
<laughs> Yum.
ๆ อร่อยไหมครับ Everything good อร่อยทุกอย่าง เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยลูก
Yum.
เก่งจังเลยลูก โอ้โห ทุกใจ
Mm.
ทุกสิ่งทุกอย่าง
Love the way he grabs that guy.
Mm.
Yes.
<laughs> He likes everything.
Yes. Boy, good
Yummy.
Yummy.
boy. Yes. Yes.
A little bit of each. Sit, sit boy, good boy. Can you grab carrot over there for Jaguar, please? Oh, on the kitchen.
One for Jaguar too.
เออจากัวก็จะกินบ้าง อร่อยไหมครับ
¿Lo gustó, mijo? ¿Sí?
Go get it. Good boy.
ทำไมบี้อย่างนั้นน่ะจากัว อันไหนจะเกิด <laughs> สะกิดยายสะกิดยายเหรอลูกเหรอ สะกิดเหรอครับ อ้าม
Mm. Oh, is that good?
จากัวก็กินด้วยเหมือนกัน
Yummy.
จากัวโอ้โห เก่งนะเนี่ยเราอะดาราหรือเปล่า ดาราหน้ากล้องเหรอครับ อ่ะกินไป
อ่ะดู
อ้ามโอ้ยพะโล
Oh <laughs> my goodness.
ขนาดนั้นเลยเหรอลูก ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ผมชอบนะครับ
It's so funny.
เป็นน้ำแครอทเหมือนแบบ ละเอียดมากๆเออนิ่มมาก
ละเอียดมากนิ่ม
โอ้พะโล you try everything like your dad, not like mom. <laughs> Mom don't eat vegetable.
Mom don't eat veggies.
Yeah. This way.
Mm.
โป๊ะเอาแกเหรอ นี
Mm.
่
Hurry up,
Nom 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 nom.
โอ้ยไม่มีใครเลี้ยงเลยต้องกินนมด้วยตัวเองเหรอลูกเหรอ ฮะ ขวดนมก็หนัก
Brandon, Brandon,
ต่อด้วยนม
mi chulo,
ถ่ายกันใหญ่พ่อแม่
mi Brandon.
หลังจากดูบักแตงโมทาน แครอทนะคะ ก็มีคุณผู้ชมคอมเมนต์จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงเรื่องที่ว่าการทานอาหารเหลวนะคะของแตงโมเนี่ยนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กเนี่ยจะต้องเริ่มตอน6เดือนใช่ไหมคะแต่ว่าบักแตงโมเนี่ยไปหาคุณหมอฉีดวัคซีนตอน4เดือนคุณหมอก็ตรวจดูแล้วก็ดูจากน้ำหนักของเขาดูจาก พัฒนาการโดยรวมๆคุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคคือตัวเขาใหญ่พอแล้วแล้วก็ อีก2อาทิตย์ ก็คือ4เดือนครึ่งให้เริ่มลองทานอาหารเหลวโดยที่ให้ลองแบบว่าโดยเริ่มลองแบบว่าอาทิตย์นี้ ทานสิ่งหนึ่ง ไปสักระยะหนึ่งแล้วเสร็จแล้วหยุดแล้วก็เปลี่ยนสิ่งใหม่โดยอาหารที่เริ่มให้ทานเนี่ยก็ตามที่คุณหมอสั่งนะคะตามที่คุณหมอแนะนำก็คือ KJ ไม่ได้ตัดสินใจเองว่าจะให้อพอลโลเริ่มทานตอนไหนก็คือคุณหมอบอกว่ายังไงก็ให้ทำอย่างนั้นก็อาจจะแตกต่างที่เมืองไทยนะคุณหมอที่เมืองไทยกับคุณหมอที่นี่ อาจจะแนะนำแตกต่างกันหรือว่า เด็กทารกที่ไทยอาจจะตัวเล็กกว่าแต่อพอลโลเนี่ยเป็นเด็กที่ตัวค่อนข้างใหญ่ KJ ก็ให้อพอลโลเนี่ยลองนิดหน่อยเองนะคะไม่ได้เยอะก็คือวันละครั้งแล้วก็ไม่กี่ช้อนเองนะคะก็หลายๆคนที่คอมเมนต์มาด้วยความเป็นห่วงนั้นถูกต้องเลยคือ6เดือนเพราะตอนแรก KJ มาบอกทายาก็ฮะให้ทานเลยเหรอแต่เราว่าอ่ะเอาตามหมอนะคะเพราะพ่อแม่เขาเลี้ยงเขาก็เอาตามที่คุณหมอสั่งก็เลยเอาตามนั้นนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันดีกว่าค่ะ พริกสำหรับใส่ในต้มยำใส่ครกตำ โอ้เอาสีแดงดีกว่าเน้นสีเหลืองสีแดง นี่ ถ้าทางจะเผ็ดนะ เวลาธัญญาจะปรุงน้ำ ต้มยำธัญญาก็จะใส่ครกเนี่ยนะคะแล้วก็ ใช้มะนาวน้ำปลาบีบแล้วก็คลุกลงไปในนี้เลย ระหว่างรอน้ำเดือด อึบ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  มีเขียงเราไม่เอาเอานี้มา ทับอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ หั่นมะนาว น้ำยังไม่เดือด จะใส่ลงไป เอาละน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะ ใส่น้ำปลาลงไป ปรุงไปพื้นๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเติม มานี่มาเข้ากล้องมา <laughs> ยิ้ม มาเข้ากล้องเนี่ย อีกหน่อยก็จะสอนทำกับข้าว เข้าใจไหม หอมจังเลย อมนิ้วจับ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 อร่อยไหมครับ อร่อยเวลาทำกับข้าวไม่อยากให้อยู่ในครัว เดี๋ยวมันร้อนนะลูกนะไป ไม่ปลอดภัย ไปตักขึ้นมาก่อนปลาหมึกอุ้ยใส่ถ้วยไว้ก่อน มันจะแข็ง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 โอ้โหเดือดอะไรขนาดนั้นพี่น้อง แม่เจ้า เดี๋ยว ฉันจะตักมาไม่หมดนะ เดี๋ยวปลาหมึกเหนียว เดี๋ยวค่อยคัดเอานั่นลงไปใหม่ ร้องไห้ทำไมเนี่ยพอโลร้องทำไมลูก ตักขึ้นมาแล้วก็เอานี่ลงไป เอาเครื่องปรุงลงไปใหม่ เอาแบบเข้มข้นเข้มข้นกันไปเลยจ้า ไม่คน ใส่เลยฮะน้ำพริกเผาชั่วคิมเฮงโอ้โห น่าทานใบมะกรูด แค่นี้เอง เสร็จต้มยำอ้อลืมไป ใส่นี่ด้วยจ้ามะเขือเทศจ้า นิดนึงสีสัน นะคะแล้วก็ใบมะกรูด นั่นแหละทำง่ายๆกินง่ายๆเป็นอะไรที่ทำง่ายๆ ใส่บะหมี่ เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ ลวกบะหมี่นะขั้นตอนต่อไปลวกบะหมี่แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยเป็นอะไรที่กินง่าย ลวกบะหมี่ เหลือเราก็จะใส่ บะหมี่เหลืองนะคุณผู้ชม บะหมี่เหลืองแบบนี้ แล้วก็เมื่อกี้ธัญญาใส่ นมเข้าไปแต่มันไม่ได้เป็นใส่นมสดเข้าไปในต้มยำด้วยนะคะนี่ บะหมี่ โอเค ขึ้นได้ สุกหมดแล้ว ครับ นี่ ใส่ลงไป ว้าว ร้อนมือ นี่แหละมือเรานี่แหละง่ายๆนี่นะครับ ปลาหมึกใส่เข้าไปหน่อย ใส่เห็ดเข้าไปหน่อย หนวดหน่อย โอเคโรย นี่ครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จนี่ ใส่กุ้งใส่ปลาหมึก ใครต้องการความแซ่บก็เอาให้แซ่บกว่านี้แต่ธัญญาว่าแค่นี้โอเคละ ชิมน้ำก่อน ซดน้ำกับเห็ดก่อน ใส่น้ำพริกเผาอีกหน่อยจะดีมากนะคุณผู้ชม เลย อร่อยขาดเปรี้ยวไปนิดนึง ชื่นใจมาก คนให้ถึงก้นเพราะว่า เครื่องปรุงมันอยู่ตรงก้นนะคุณผู้ชมเนาะ โอ้โห อร่อยมากคุณผู้ชม
บะหมี่ ใส่ลงไป บะหมี่เส้นแบนนี่อร่อยนะคุณผู้ชมค่ะเนี่ย
<clears throat>